จะกินให้ตับแข็งตายเลยหรือไง
อย่ามายุ่ง นี่มันเป็นความสุขส่วนตัว
อย่างที่หมอบอกนะครับมะเร็งตับเนี่ยเป็นโรคที่จะต้องป้องกัน เพราะหากเป็นแล้วเนี่ยโอกาสที่จะรักษาหายน้อยมาก เพราะฉะนั้นหมออยากให้คุณเนี่ยได้กลับไปใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ให้มีความสุขกับครอบครัวดีกว่านะครับ
คนที่อยู่กับเราในวันที่สูญเสีย ก็คือคนในครอบครัว ส่งคลิปนี้แทนความห่วงใย ให้คนที่คุณรัก